สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยคำบางร้านนะครับ ก็วันนี้ ผมได้มีโอกาสตอนนี้เป็นเวลาดึกๆแล้วเพิ่งเช่าพระเสร็จตอนสามทุ่มนะครับสอง สองทุ่มนะครับ แล้วก็ถึงบ้านตอนสองทุ่มกว่าสามทุ่มนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเช่าชุดแบบว่า หลักแสนแบบปลายๆเลยนะฮะจ่ายเงินไปแบบว่าเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปให้ดูกันด้วยกันเนาะนะครับ เริ่มต้นวันนี้นะครับ เป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ นี่อันนี้กล่องสีเขียวจะเป็นเนื้อทองแดงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเลยดีกว่า ผมซื้อคู่มันหนังวะนะครับ เดี๋ยวแยกคลิปกันไปนะครับ จะได้ลงละเอียดได้ลึกหน่อยนะครับ อ่ะ อันนี้เนื้อทองแดงนะครับ กล่องเป็นสีเขียวนะครับ กล่องเดิมๆท่านจะเขียนอย่างนี้ว่า นี่ครับตำรับหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนครปฐมนะครับ สองห้าสามห้านะครับ อันนี้นะครับหลวงปู่ไม่ทันหลวงปู่บุญนะครับ หลวงปู่บุญรุ่นแรก อันนี้เขาเรียกว่าเจ้าสัวสองนะครับ เจ้าสัวรุ่นแรกเป็นหลักล้านนะครับ เจ้าสัวสอง เนื้อทองแดงอย่างนี้ สวยๆประมาณ สองสามหมื่นนั่นเองนะฮะ สามหมื่นบวกลบโดยเลยประมาณนะครับ ในช่วงเวลานี้นะฮะ เพราะว่าขึ้นมาค่อนข้างเรื่อยๆนะครับ ในช่วงนี้เป็นพระอีกพระรุ่นหนึ่งที่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ นี่ครับ เปิดออกมาจะเจอเป็นผิวอย่างนี้นะครับ องค์นี้ถือว่าสวยแบบเดิมๆ คือ รับมาจากวัดยังไงอะครับ ก็ได้เก็บไว้อย่างนั้นเลยนะครับ ปีสามห้าจะไม่เก่ามากนะครับ ไม่ทันหลวงปู่บุญนะครับ เป็นหลวงปู่หลวงปู่เจือเป็นคนสร้างนั่นเองนะครับ นี่ นี่แม้ออกมาเนี่ยผิวเนี่ยจะเป็นเห็นไหมจะออกผิวไฟเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้มากนะครับ แล้วแต่องค์แล้วแต่การเก็บรักษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมดูอันนี้จะมีผิวไฟเห็นไหมครับ อย่างแรกเลยนะครับ หน้าตาของท่านคมชัดเจนนะครับ ถ้าจะมีตาปากจมูกขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ จะเป็นลักษณะทรงแบบนี้เลยนะครับ หลวงปู่บุญนะครับ เจ้าสัว นะครับ ด้านข้างจะเป็นหูแล้วเกศตั้งขึ้นไปอย่างนี้ แล้วพื้นผิวของท่านนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยนะ ฟอร์มก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ นะครับ นี่ แล้วก็พื้นท่านนะครับ จะเป็นมาละมาละ เห็นไหมจะเป็นคลื่นๆ เห็นไหมครับ จะไม่ใช่เรียบเนียนนะครับ พื้นของท่านจะเป็นคลื่นๆ จะไม่ใช่เรียบเนียนนะครับ เห็นไหมตัวผิวเห็นไหม จะเป็นคลื่นๆนะครับ นี่ จะเป็นคลื่นๆนะครับ เห็นไหมเห็นไหมไม่ใช่ว่าเรียบเนียนนะครับ เป็นหล่อฉีดนะครับ นี่ เพราะว่าเป็นปีสามห้าแล้วนะครับ เห็นไหม นี่ แล้วก็ นะครับ เห็นตรงซุ้มพวกนี้เนี่ยต้องเป็นเรียกว่า ตั้งนูนเป็นสันเลยนะครับ เห็นไหมจะเห็นมิติเห็นไหมครับ พวกนี้ซุ้มพวกนี้ตั้งนูนเป็นสันคมชัดเจนนะครับ จำทรงพิมพ์ให้แม่นๆนะครับ เพราะว่าถ้าจำทรงพิมพ์ให้แม่นเนี่ย การลักษณะการวางแขน นะครับ เห็นไหม ลักษณะการวางแขนนะครับนี่ดูครับ แบบนี้เลยจะมีเส้นบางทีจะมีเส้นซ้อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เส้นสังกติคมชัดเจนนะครับเห็นไหมเส้นซุ้มเห็นไหมลึกคมชัดเจน นะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในสภาพสวยนะครับเพราะว่าพระปีไม่ได้เก่าขนาดนั้นแล้วก็ส่วนใหญ่จะเจออยู่ในกล่องด้วยนะครับแล้วมีผิวไฟเห็นไหมดูครับเนี่ยผิวแดงๆเนี่ยเห็นไหม เนื้อทองแดงแล้วบัวเนี่ยคมชัดเจนมากๆต้องนูนชัดๆอย่างเงี้ยดูเนื้อเห็นไหมครับ เนื้อเป็นแบบทรายๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเป็นมะระมะระทรายๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พลิกมาด้านหลังนะครับรูด้านด้านหลังนะครับนี่ จะเป็นหูห่วงจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นในตัวนะครับไม่ได้เป็นเชื่อมที่หลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นฟอนต์ยันนะครับเห็นไหมคมชัดเจนครับรายละเอียดของฟอนต์ยัน คมมาก คมชัดเจน นี่ คมชัดเจนดีมาก เห็นไหมร่องต้องลึกนะครับร่องต้องเรียบเตียนตึง เรียบตึงนะครับนี่ต้องร่องต้องตึงเห็นไหมครับแล้วก็เป็นผนังเลยเห็นไหมด้านข้าง เอียงข้างมาเป็นผนังเลยเห็นไหมต้องห้ามเบลอเด็ดขาด พวกร่องยันพวกนี้ต้องห้ามเบลอนะครับผิวจะเป็นมะละมะละเห็นไหมครับไม่ใช่ว่าเรียบเนียนเห็นไหม ผิวจะเป็นมะละมะละบางทีก็จะมีปิ้นๆด้านข้างอย่างเงี้ยนะครับเป็นแบบเหมือนปิ้นๆนะผมพูดภาษาง่ายๆเนาะ นะครับอยู่ด้านข้าง นี่ แล้วด้านด้านนี้นะครับเนื้อทองแดงจะต่อโค้ดฝั่งนี้ นะครับเนื้อทองแดงจะต่อโค้ดฝั่งนี้นะครับอันนี้คือโค้ดของท่านนะครับท่านต้องมีนะครับ นี่ เห็นไหมแล้วผนังโค้ดจะเป็นเส้นเสี้ยนเห็นไหมครับผนังเห็นไหมจะเป็นเสี้ยนเฉียงเห็นไหมเส้นเฉียงแล้วพื้นเนี่ยเวลาส่องเข้าไปโค้ดนะครับต้องเรียบเนียนตึงนะครับเพราะเป็นการตอกนะครับไม่ใช่ว่าเป็นการหล่อในตัวนะครับเป็นการตอกเห็นไหมตรงผนังโค้ดจะมีเสี้ยนเสี้ยนเห็นไหมครับตรงผนังโค้ดเห็นไหมแล้วก็โค้ดตึงแล้วคมชัดเจนมากๆนะครับโค้ดแล้วพื้นผิวโค้ดนี่ต้องเรียบเนียนตึงนะครับ เห็นไหมเรียบเนียนตึงเลยไหมพื้นผิวโค้ดจะไม่เป็นมะละมะละเห็นไหมครับจะเรียบเนียนตึงเลยนะครับนี่คือลักษณะของโค้ดนะครับแล้วพลิกมาด้านข้าง จะมีร่องเนี่ยครับนี่จะมีเหมือนเกยกันหน่อยนึงนะครับแล้วก็ตรงด้านข้างนี้ นี่ ตรงด้านข้างตรงนี้ก็จะมีหลุมตรงนี้นิดนึงครับนี่ตรงนี้ เป็นเยอะมากนะครับนี่เป็นเกือบทุกองค์นะครับติดตื้นติดลึกก็แล้วว่าแล้วแต่องค์กันไปองค์นี้จะชัดเจนหน่อยเห็นไหมหลุม เป็นเม็ดข้าวด้านข้างนี่ครับบางทีจะเกยกันอย่างนี้ นะครับ รูหูเห็นไหมจะเล็กๆหน่อยนะไม่ใหญ่นะครับนะ นี่ แล้วดูด้านก้นเห็นไหมครับเป็นการหล่อ เป็นพระหล่อเนาะ นี่ครับ เห็นไหมมีการตะไบเก็บด้วยนะครับจำเบอร์ตะไบให้แม่นชนะแน่นอน ไม่ต้องห่วงนะครับประมาณนี้เจ้าสัวสองเนื้อทองแดงเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเนื้อนวะนะครับเดี๋ยวรันต่อไปเลยนะฮะเจอคลิปต่อไปครับถ้ามีพระหลวงพ่อบุญหรือว่าพระอื่นส่งรูปมาทาง ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ เค แล้วก็เลขเจ็ดตัวได้เลยนะครับเรือมาดูที่ร้านที่เป็นทิปงามวงศ์วานชั้นสามติดลิฟต์ตัวกลางได้เลยครับเจอกันคลิปต่อไปครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ